มาเมาเรื่องประเด็นหนีห่าวนะคะจะมาเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่อยู่อเมริกามาแองจี้เคยโดนเหยียดไหมเพราะเราเป็นคน Asian เนาะมาอยู่ในสังคมฝรั่งนะคะเคยโดนเหยียดไหมสำหรับแองจี้นะแองจี้มองว่าคือแองจี้ไม่ได้แบบอยู่ในสังคมคนเอเชียเลยแองจี้อยู่กับฝรั่งแบบฝรั่งล้วนๆแองจี้รู้สึกว่าคนที่ไปไหนมาไหนด้วยกันกับกลุ่มคนเอเชียด้วยกันนะมีสิทธิ์ที่จะโดนเหยียดมากกว่าแบบแองจี้เพราะว่าไปไหนมาไหนแองจี้ไปกับฝรั่งตลอดใช่ไหมแองจี้ไปกับจอนไปกับครอบครัวจอนนี่อย่างเงี้ยคือเขาเป็นฝรั่งไงคือคนที่มันจะเหยียดมันก็คงไม่กล้ามาเหยียดเราอะนึกออกไหมในความคิดของแองจี้นะแต่ว่ามันมีครั้งหนึ่งจ้ะตั้งแต่สมัยที่อยู่เวอร์จิเนียแต่มันก็ไม่ได้ชัดเจนหรอกว่าเขาเหยียดนะคะตอนนั้นอะมันเป็นช่วงโควิดเริ่มใหม่ๆเลยไปซื้อของไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปกับจอนเนี่ยแหละชื่อร้านแกรนมาร์ทปกติพวกแองจี้ก็ไม่ค่อยได้ไปร้านนั้นนะซื้อของอะไรเสร็จสรรพพอถึงเวลาจ่ายตังค์ใช่ไหมแองจี้ก็ขนของใส่สายพานตรงที่เราจะจ่ายตังค์อ่ะคือเหมือนจอนนี่เขาลืมอะไรสักอย่างเขาเลยกลับเข้าไปหยิบแองจี้ก็เลยอยู่ตรงขนของขึ้นสายพานตรงนั้นอ่ะคนเดียวแล้วคืออยู่ๆอ่ะมันมีพนักงานเป็นคนเม็กซิกันแองจี้จำได้เลยเขาจำหน้าเขาได้ว่าเขาเป็นคนเม็กซิกันเราก็ขนของใช่ไหมใส่สายพานแล้วคือเขาก็มาฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่บริเวณแถวๆหัวเราฉีดจากด้านหลังนะ แล้วตอนนั้นคือเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะเขาก็แบบอุ้ยขอโทษขอโทษคือฉันกำลังจะทำความสะอาดตรงสายพานแล้วก็พอดีแบบเผลอไม่ได้มองว่ามีคนอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจนกลับบ้านก็นึกขึ้นได้คือแองจี้สูง170เซนสูง5ฟุต7นะคะไม่ใช่เป็นคนตัวเตี้ยคือฉีดทำความสะอาดสายพานแต่มาฉีดตรงระดับหัวเราคือมันก็ไม่ใช่ถ้าแองจี้ไม่ใช่คนตัวเล็กก็คิดมันอาจจะเหยียดเราคิดว่าเราเป็นคนจีนหรือเปล่ามาฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเราอะไรเงี้ยเนี่ยแหละเป็นเหตุการณ์เดียวที่แองจี้คิดว่าใกล้เคียงที่สุดของการโดนเหยียดนะคะแต่คือมันก็ไม่ชัดเจนอย่างที่แองจี้บอกอะมันก็ไม่ชัดเจนว่าเขาเหยียดแต่พอเรามาลองคิดย้อนดูอะใช่ไหมมันก็อาจจะเหยียดเราก็ได้นะนึกออกไหมคือสายพานอะสายพานที่คนนั้นนะเขาบอกว่าเขาจะฉีดสเปรย์ทำความสะอาดอะคือมันอยู่ระดับเอวเราแต่ในวันนั้นอะสถานการณ์ตอนนั้นอะมันฉีดมาระดับหัวเรานึกออกไหมแล้วอย่างที่บอกแองจี้ไม่ใช่เป็นคนตัวเล็กไม่ได้เป็นคนตัวเตี้ยคือแองจี้สูง5ฟุต7 170เซน แต่ตอนนั้นคือก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะจนมีคนในครอบครัวนี่แหละเคยถามว่าเคยมีแบบว่าเหตุการณ์ใกล้เคียงหรือว่าโดนเหยียดหรือว่าความรู้สึกของเราอะว่าเราโดนเหยียดไหมอะไรเงี้ยเพราะเขาก็ถามเราอยากให้เราแบบ อยู่แบบสบายใจเนาะเขาก็ถามมีความรู้สึกว่าตัวเองโดนเหยียดไหมหรือว่าไม่เข้าพวกไหมอะไรเงี้ยแองจี้ก็เลยนึกถึงเหตุการณ์นั้นแล้วแองจี้ก็เล่าให้จอนฟังจอนนี่ก็แบบรอไม่รู้เลยว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้คืออย่างที่บอกตอนที่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอะจอนนี่เขากลับเข้าไป หยิบของอะไรสักอย่างแองจี้ก็จำไม่ได้นะคะ แล้วคือตัวเราเองนะตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นการเหยียดไง เราก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ใครฟัง พอเล่าให้จอนนี่ฟังใช่ไหมจอนนี่ก็บอกเออมันก็น่าจะเหยียดนะ แต่คืออย่างที่บอกเราก็คุยกันว่า คือมันไม่ชัดเจนซะทีเดียว แล้วเหตุการณ์มันก็ผ่านมานานแล้วนะคะแบบ5-6 ปีแล้ว ก็ประมาณนี้แหละจากประสบการณ์ของแองจี้นะ คือแบบเราไปไหนมาไหนแองจี้เคยไปเมืองเล็กๆที่แบบ hillbilly แบบที่ไม่มีคนต่างชาติเลย มีแต่ฝรั่งอะไรเงี้ย ตอนที่พวกจี้อยู่เวอร์จิเนียต้องขับรถกลับมาอิลลินอยช่วงคริสต์มาสอะไรเงี้ยใช่ไหม มันก็มีต้องหยุดพักระหว่างทางในพื้นที่ที่ไม่มีคน Asian เลย เขาก็จะแบบมองเรานิดหน่อย แต่คือก็ friendly อะในสายตา friendly อะไม่ได้เป็นแนวเชิงเหยียด Pay those. Shh, it's okay. พี่หมา พี่หมา ไปมองนอกหน้าต่างแล้วเจอคู่อริจ้ะ ออกมาเดินเล่น